สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Piper Crazy Life Story ของเรากันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับน้อง Piper นะคะ ตอนนี้นะคะน้อง Piper ก็กำลัง อ่า สอบนะคะทุกคน เออ กำลังสอบนะคะ ตอนนี้นะคะจะเป็นช่วงปิดภาคเทอมแล้วนะคะทุกคน ปิดภาคเรียนกันแล้วนะคะ ตอนนี้น้องๆก็มาทำการสอบ นะคะทุกคน ก็ ตอนนี้นะคะก็ให้น้องไปเปอร์ของเรานั่งสอบไปก่อนเนาะ นี่ น้องเปลี่ยนไปอ่ะทุกคนเห็นไหม <laughs> น้องใส่แว่นด้วยทำผมดังโงอีก น่ารักไปเลย โอเคนะคะ เราจะให้น้องทำข้อสอบเสร็จนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะให้น้อง เอ่อ เคลียร์ปัญหาในโรงเรียน เคลียร์ธุระในโรงเรียนให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะให้น้องไปเปอร์ของเรานะคะ เก็บข้าวของที่หอพักนะคะ กลับไปบ้านเกิดของน้องนะคะ ทุกคน โอเค ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ น้องไปเปอร์ของเราก็กำลังเดินขึ้นบันไดนะคะ ไป อ่า ห้องผอ.นะคะ ไปห้องท่านผอ.นะคะ นี่ผอ.ของเรานะคะ เป็นหญิงสาว อ่า กำลังวัยแบบ อื้อหือ สวยงามนะคะ ผอ.เรา โอเค ตอนนี้นะคะ น้องก็กำลังมา เอ่อ เคลียร์ สิ่ง ต่างๆนะคะ ที่จัดการในโรงเรียนนะคะ กับผอ.นะคะ ก่อนที่จะปิดภาคเทอมนี้นะคะทุกคน โอเคค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้น้องไปเปอร์เรากลับหอกันเลยค่ะ ค่ะ น้องไปเปอร์ของเราก็กลับมาถึงหอพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้คุยกับ อ่า เขาเรียกว่าอะไร <laughs> เดี๋ยวให้คุยกับเจ้าของ อพาร์ตเมนต์นะคะทุกคน โอเค ตอนนี้ก็ให้น้องคุยกับ อ่า เจ้าของอพาร์ตเมนต์นะคะ อ่า พี่คะ เดี๋ยวหนูขอเช็คเอาท์ออกเลยนะคะ หนูจะ อ่า ไปอยู่ที่บ้านนะคะ ก็ โอ้ ได้เลยจ้า รอสักครู่นะ ระหว่างนี้น้องก็เก็บข้าวของให้เรียบร้อยนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่จะเข้าไปเช็คอีกรอบหนึ่ง โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ เนี่ย เอาไป โอเคค่ะทุกคน ระหว่างนี้นะคะ เราจะให้น้องเปเปอร์เราเก็บข้าวเก็บของนะคะ แล้วก็เช็คเอาอีเมลกันหน่อยนะคะทุกคน โอเค เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะให้น้องเปเปอร์เราอาบน้ำ โอเค รีแบบรวดเร็วนะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะให้น้องกลับบ้านกันเลย นี่ค่ะทุกคนน้องไวเปอร์ของเราก็กลับมาถึงบ้านไปที่เรียบร้อยนะคะ คุยกับคุณแม่สักหน่อยนะคะทุกคน โอ้ไม่ได้เจอคุณแม่มานานมากเลย คุณแม่ยังสาวอยู่เลย ยังไม่ ยังไม่ชราเลยคุณแม่ โอเค อ่า คุยกับคุณแม่เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปคุยกับพี่ชายนะคะ ตอนนี้พี่ชายอยู่ไหนเนี่ย พี่ชายน้องไวเปอร์หายทุกคน พี่ปาริสไปไหนเนี่ย อืม โอเคค่ะทุกคน พี่ปาริสไม่อยู่บ้านนะคะ โอเค น้องมาถึงบ้านแล้วคุยกับแม่แล้วเสร็จแล้วก็คุยกับคุณพ่อนะคะ โอเค เดี๋ยวให้น้องไปเปอร์ของเรากลับมาที่ห้องกันเลย ตอนนี้น้องไปเปอร์ก็เดินเข้าห้องนะคะทุกคน มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วก็ อ่ะ เช็คงานสักนิดนึงนะน้อง เช็คงานก่อน ตึ๊ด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  เรียบร้อย ก็ให้น้องเข้านอน กลับมาถึงบ้านนะ เข้านอน พักก่อน โอ้ย พักผ่อนเหนื่อยมากเลย กลับมาถึงบ้าน โอเคค่ะทุกคน สำหรับภาคการเรียนนี้ของน้องไปเปอร์นะคะ ก็ได้จบสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน ไว้เจอกันเทอมสองนะคะ ตอนนี้น้องก็มาพักอยู่ที่บ้านนะคะ ทุกคน ไว้เดี๋ยวเรามาดูน้องทำกิจกรรมสนุกๆที่บ้านอยู่บ้านเล่นกันนะคะ ทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนก่อนนะคะ ทุกคน ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย